สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กันที่บูธ Honda ในงาน MotorShow สองพันยี่สิบสอง นะครับสำหรับในปีนี้นะครับทาง Honda ได้ชูยนตรกรรม Full Hybrid e:HEV นะครับ โดยไฮไลท์ของรถยนต์ Honda ในปีนี้นะครับจะอยู่ที่ Honda HR-V eHEV ใหม่นะครับรวมถึงรถรุ่นอื่นๆนะครับที่มาพร้อมกับขุมพลัง Full Hybrid e:HEV เช่นกันนะครับและแน่นอนครับอีกเครื่องยนต์หนึ่งที่ทาง Honda โดดเด่นไม่แพ้กันนะครับก็คือขุมพลังเทอร์โบนะครับไม่ว่าจะเป็น Honda Civic หรือ Honda City นะครับเรียกว่ามาจัดแสดงกันครบทุกรุ่นเลยนะครับพร้อมกับรับแคมเปญพิเศษนะครับแฮปปี้ไม่อั้นอีกขั้นความคุ้มด้วยดอกเบี้ยพิเศษเริ่มต้น ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะครับในงานมอเตอร์โชว์ครั้งนี้ มาดูกันที่รุ่นแรกนะครับไฮไลท์ของบูธ Honda นะครับก็คือ HR-V eHEV ใหม่ Sport Premium เอส ยู วี ที่ขับเคลื่อนด้วยระบบ Full Hybrid ที่มาพร้อมกับเทคโนโลยีความปลอดภัยนะครับ Honda Sensing ในทุกรุ่นย่อย พร้อมเพิ่มความสปอร์ตหรูหรามากยิ่งขึ้นนะครับกับรุ่น อาร์ เอส สำหรับระบบขับเคลื่อน Full Hybrid e:HEV นะครับจะประสานการทำงานมอเตอร์ สอง ตัว ทำงานกับเครื่องยนต์ขนาด หนึ่งจุดห้า ลิตร Atkinson Cycle ดี โอ เอช ซี ไอ วี เทค สี่ สูบ สิบหก วาล์ว ส่งกำลังผ่านระบบเกียร์อัตโนมัติแปรผันต่อเนื่องด้วยไฟฟ้า อี ซี วี ที และชุดหน่วยควบคุมอัจฉริยะนะครับที่มาพร้อมกับแบตเตอรี่ลิเธียมไอออน โดยสามารถให้กำลังแรงบิดสูงสุดอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบสาม นิวตันเมตร และเคลมอัตราความสิ้นเปลืองเชื้อเพลิงอยู่ที่ ยี่สิบห้าจุดหก กิโลลิตร ทั้งนี้นะครับสามารถเลือกโหมดการขับขี่ได้อีกถึง สาม รูปแบบในการใช้งานสำหรับภายในห้องโดยสารนะครับ นอกจากมีความกว้างขวางสะดวกสบายแล้วนะครับ เบาะนั่งด้านหลังนะครับ สามารถปรับได้อย่างอเนกประสงค์ พร้อมใช้งานได้อย่างหลากหลายรูปแบบ และฝากระโปรงท้ายนะครับ จะเป็นแบบไฟฟ้าแฮนด์ฟรี พร้อมระบบปิดอัตโนมัติเมื่อกุญแจรีโมทอยู่ห่างจากตัวรถ ที่จะให้ทั้งความสะดวกสบายและความปลอดภัยมากยิ่งขึ้นครับ นอกจากนี้นะครับยังสามารถใช้งานได้แบบสบายใจนะครับ จากการรับประกันแบตเตอรี่ไฮบริดถึง สิบ ปี และระบบไฮบริดทั้งระบบอีก ห้า ปี ใช้กันแบบไม่จำกัดระยะทางนะครับ พร้อมฟรีค่าแรงการเช็คระยะตามคู่มืออีก ห้า ปี หรือ หนึ่งแสน กิโลเมตรนะครับ อย่างใดอย่างหนึ่งถึงก่อน เรียกว่าถ้าสนใจ Honda HR-V eHEV โฉมใหม่ตัวนี้นะครับ ก็สามารถมาเยี่ยมชมกันได้ที่บูธ Honda ได้เลยครับ นอกจากนี้นะครับ ภายในงานนะครับ ยังสามารถรับแคมเปญพิเศษนะครับ แฮปปี้ไม่อั้น อีกขั้นความคุ้มนะครับ กับข้อเสนอพิเศษ Honda HR-V eHEV ใหม่ รับดอกเบี้ยพิเศษ สองจุดห้าเก้าเปอร์เซ็นต์ พร้อมฟรีประกันภัยชั้นหนึ่ง Honda Civic ใหม่นะครับ รับดอกเบี้ยพิเศษ สองจุดห้าเก้าเปอร์เซ็นต์ เช่นกันนะครับ พร้อมฟรีประกันภัยชั้นหนึ่ง พิเศษเลยนะครับสำหรับ Honda Civic Hatchback นะครับ รับดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ พร้อมฟรีประกันภัยชั้นหนึ่ง Honda City Turbo นะครับ รับดอกเบี้ยพิเศษ สองจุดสามเก้าเปอร์เซ็นต์ พร้อมฟรีประกันภัยชั้นหนึ่ง นอกจากนี้นะครับยังจัดแสดงรถยนต์รุ่นอื่นอีกมากมายนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Honda Accord e:HEV Honda ซี อาร์ วี Honda บี อาร์ วี Honda Jazz สำหรับผู้สนใจนะครับ รถยนต์ Honda ในงาน MotorShow สองพันยี่สิบสอง นะครับ สามารถมาเยี่ยมชมรถยนต์ Honda ได้ที่บูธ Honda นะครับ ตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ สาม เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า หรือสามารถรับข้อเสนอเดียวกันนะครับ ที่โชว์รูมและศูนย์บริการ Honda ทั่วประเทศครับ